เวลาซื้อทีแม่งซื้อแต่
เดี๋ยวกันทำไมก็ได้
ก็
เฮ้ยไปดิเว้ยเอาเอาห้าพันห้า
ระแวงกลัว เพื่อนจะแบบ
ไอ้เนื้อดินอ่ะ
จะรีบกลับก่อนไง
เอาแต่ซื้อนั้นซื้อนี่ดีกว่าเนี่ยขายได้เลยแล้วจะต้องรอลูกค้าชอบอีก
ทะเลาะกันอยู่ไหมทะเลาะอยู่
อืม กล้องผมมีแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี คลิปนี้ผมยังอยู่ที่ตลาดพระเครื่องป่ามะขามนะครับ เนี่ยวันนี้จะคุยกับพี่ใหญ่ใจดีของวงการนะฮะ
หมื่นหนึ่งพัน
อยู่ในวงการมา
เฮ้ยเย็นเย็นเย็น
อยู่ในวงการมาร้อยกว่าปีแล้วอ่ะคนเนี้ย
เออเออ
หาโอกาสที่จะคุยกับพี่เขาก็ไม่มีโอกาสสักทีนึงนะครับผม
รอดไหมวะ
เก่าหรือเก๊
มาดูนี่ฮะ
หรือว่ายังไงเนี่ยวิจารณ์ได้ไม่ได้ของเราเองไม่เป็นไร
กำลังปะทะกันอยู่นะฮะ ก็เคยเคยคุยถ่ายพี่เขาหลายหนแล้วแต่แบบไม่ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวอะไรเท่าไหร่นะครับ
แพงถ้ามีแต่หัว ถ้าไม่สมบูรณ์
นี่กำลังปะทะกัน
จบเลยใช่ไหม
กำลังปะทะกันนะ
อย่างเงี้ยไม่อย่างเงี้ยไม่ไม่ข้ามหรอก อืม
เหตุการณ์
เออ
เหตุการณ์สำคัญเลยนะ
อย่างนี้เราเราตีเป็นไหนเป็นพวกผู้ยิ้มพวกอะไรได้ไหม
ไม่ได้ต้องตีข้อพะม่วงอย่างเดียว
อันนี้มะม่วงแล้วเนี่ย
เหมือนกันอันนี้มาเปลี่ยน
เปลี่ยนวัดใต้นะ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยว่าเปลี่ยนเหมือนกันข้อม่วงไม่ได้คนละหัว
อืม ตีเป็นอาจารย์เปลี่ยน แล้วอย่างนั้นนะ
พวกนี้มันเป็นไอ้นี่ก็เดือนอนุมาน อ๋อนี่มันบโคตรปู่ยิ้ม
อะอย่างนั้นตีผู้ยิ้มได้นะ
อืม
พวกนี้อันนี้พวกนี้พอเปลี่ยนเนี่ย
ใช่
ขายบอกว่าปู่ยิ้มไปพี่เนี่ย
ต้องตัด ถ้าพี่ถ้าพี่จะขายเร็วพี่ตัดละเลี่ยมตัดละเลี่ยมตัดมันเลี่ยมมันข้อข้อ
พี่ออส ยอด
มัน
เอาตังค์ไปจ่ายค่ารถสองชิ้นนี้หมื่นหนึ่ง
เฮ้ยไม่ได้ไอไอเนี่ยทุนห้าพันห้านะ
โอ้พี่ออส
ทุนห้าพันห้าพระเนี่ยพระเนี่ยซื้อสี่พันเมื่องาน
ยอดอย่าพูดเรื่องทุนกับผมตอนนี้
เมื่องานตะควร
คู่นี้หมื่นหนึ่ง
ไม่ได้ ไอ้ที่จบไปแล้ว
ยังไม่จบยังไม่จบเลยยังไม่จบยังไม่จบจ่ายตังค์คือจบพี่ออส
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้อย่าใจร้ายกับพี่ไอ้น้อง
พี่ออสอย่าใจร้ายกับหนู
เฮ้ยจริงๆซื้อมาซื้อมาอย่างนี้แล้วผมซื้อเออผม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 ซื้อตะควรอยู่
ดูนี่พี่เห็นยังพ่อโตอ่ะ
แต่มันเออเออมันแหว่ง
อย่าเดินหนีไปดิอย่าเดินหนีดิเราผมบุกมาแล้วพี่ก็อย่าหนีดิเออ
ไอ้เอาก็บุกไปเลยไอ้จับไปเถอะ
ทุนห้าพันห้า
ยอดอย่าหนีดิ
อ่านี่นี่ทุนไอเนี้ยไอเนี้ยทุนห้าพันห้านะเอาห้าพัน
ชมบรรยากาศนะฮะการซื้อขายนะการปะทะนะครับ
เออ นี่ล้มล้มล้มมวยเลยนะล้มล้มล้ม
นี่ฮะระหว่างพี่ออสนะฮะเซียนชั้นครูกับนะฮะ
หนักกว่าเดิมเลย
เออเพราะอย่าง
ไม่มีตลับผ่านแล้วเอาสี่พันมีตลับมาห้าพันพี่ทำไง
เซียนรุ่นเซียนรุ่นน้องนะฮะเซียนรุ่นน้องนะฮะชมบรรยากาศกัน
เอาแต่ตลาดพาไม่เอาเดี๋ยวไปเอาพามาบ้านเรา
เออแต่ตลับมาไม่เอาเด้อเออ
<laughs> ซื้อแต่ตลับพาไม่เอา
สบายอยู่
หาตึม
เป็นอย่างนี้ตลอด
<laughs>
แถมช้อนเลยพี่ออสแถมช้อน
อ่ะเดี๋ยวช้อนอีกนะฮะจะช้อนอีก
ขายช้อนข้างช้อนข้างบ้านด้วย
ช้อนข้างๆเลย
อ่ะสรุปคู่นั้นน่ะพี่ออสเอาเท่าไหร่อ่ะ
มึงถามไงว่าจะ
อันไหน
อ่ะ
สรุปจะเอาไง
คู่นั้นนะพี่ออสเอาเท่าไหร่อ่ะน้องมันต่อหมื่นหนึ่งไม่โดนเนี่ย
ไม่ได้
มันคืออะไรอ่ะพี่อ่ะ
มันจะต้องเป็นอ่าหมื่นสาม
อ่ะ อ่ะหมื่นสามโอ้เนี่ยฮะดูไอ้สีนะขออนุญาตนะขออนุญาต
เอาไปพี่พี่แสบเอา
มันมันต้องเป็นหมื่นสาม
เนี่ย เนี่ยคู่เนี้ยเป็นพระอะไรนะ
พี่ออสเอาฟิตฟิตเลยนะ
จุฬามณีกับ
ขอเลยนะ
หมื่นเท่าไหร่หนึ่ง
หมื่น หมื่นกับอีกร้อยหนึ่ง
หมื่นกับอีกร้อยหนึ่งโอ้โห
เออ
นะฮะ
ฮัลโหลอ๋อ ของของอ๋อของของขโมยมาขายไม่ได้แล้วของขโมยมา
เอาฟิตฟิตหน่อยฟิตหน่อย
หมื่น หมื่นพันเลยพี่
ไม่ได้ว่ะ
อ่ะหมื่นพัน
นี่ขาดทุนแล้วนะ อันนี้ขาดทุนแล้ว
นี่ไม่เอาช้อนด้วยนะเนี่ย
เออ อ่ะขอเอา แถมช้อน
แถมช้อนเลยนะฮะ
เออ
เนี่ย สงสัยวันนี้ถ้าผมสัมภาษณ์พี่ออสคงจะมีช็อตเด็ดว่า ขาดทุนเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ
อันนั้นเป็นเป็นธรรมชาติมาก บ่อยครั้งที่สายันขาดทุน
เดี๋ยวมาดูแผงพี่ออสกันนะครับขออนุญาตนะครับพี่ชาย นี่ฮะ ดูแผงพี่ออสเดี๋ยว จอมขาดทุนอยู่แล้วพี่ออสนะฮะต่อมาจะ
น่ารักดี
ให้หมดแล้วครับ
ไอเนี่ยเสียดายมันตลับไม่มีถ้ามีตลับก็จะใส่ตลับหรอก
ใส่ไป
เพราะเออ
พี่ออสครับนี่เหรียญเหรียญเงินอย่างนี้เหรียญเงินอย่างนี้มีจานไหมพี่ออสมี
ก็จะไปประมาณสามพันกว่าบาท
ไม่ไม่มีครับไม่มี
จานไหม เท่าไหร่เนี่ยเหรียญเท่าไหร่พี่ออสครับ
เหรียญละหกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบโอ้โหเนี่ยผมขายเหรียญหนึ่งสองสามพันนะครับพี่ออสขายหกร้อยเองนะครับ
มีมี มีถ้วยด้วย
ถูกถูก
หกร้อยห้าสิบหกร้อยสิบ
ถูกแน่เนี่ยฮะเอฟ
นี้แม่งก็จะล้นเลย
ซีครับผม นะ
มี
นะครับ
จริงๆอะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ย
ถ้วยด้วยพี่แสบ
คลิปนี้
ไอ้พวกนี้มันขายหมื่นกว่าบาทจะขายไวๆนะ
มีมีทั้งจานเอ้าจานเดียวโอ้ตายสวัสดีครับ
ใส่ได้พี่ ไม่ได้มันผม
โอ้ มาเสียงสวัสดีครับผมโอ้ โอ
ผมเลยต่อ้พี่คู่นี้หมื่นพันไง
อืมไม่ได้ไม่ได้ถ้าถ้าได้ถ้าได้เรา
อืมฮะ เนี่ยหมื่น
ถ้าได้พี่สับอยู่แล้ว
หมื่นพันยังไม่โดนกันเนี่ยพี่ออสบอกว่า
พี่ออสเป็นคนง่ายๆเอ็ม
ปกติเป็นคนง่ายๆนะฮะ
ต้องต้องต้อง
มาคนง่ายๆในเมื่อมันไม่ได้เราก็ถอยออกมาชิ้นหนึ่ง
คนง่าย
ต้องทักต้องทักหลายๆรอบ
ๆอืม
เท่าไหร่นะพี่
อ่ะ
แปดพัน
เหลือจุฬามณี
อ่าจัดไป
อ่าควักตังจ่ายทันทีเลยแปดพัน
อ๋อพี่ออสเดี๋ยวมาจ่ายนัดหน้านะครับ
อ้าวไม่มีปัญหา
ซื้อจริงจ่ายจริง
อ่านะฮะ
เอาเลขบัญชีมาพี่
นี่ฮะเราได้ดูเหตุการณ์ปะทะกันด้วยนะฮะ
ไอ้แบงก์กรุงเทพ
แน่นอนจริงๆเจ็บใจ
อ่านะฮะ ที่เหลือนี่ให้ผมพันหนึ่งใช่ไหมล่ะพี่เนี่ย
ถือว่ากำไรแบ่งไป
อ่ะเอากุญแจไปด้วย ไปส่งอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมา
<laughs> แจรถ นะฮะอ่ะนี่อ่ะเนี่ยไหนๆกันเนี่ยเนี่ยเขาต่อคู่ไปโดนพี่ออสเนี่ย หลวงพ่อโตกุบากระทิง
เอาใส่เสื้อมาแล้วพี่
เอาเท่าไหร่พี่องค์เนี้ยเอา
ทุนห้าพันห้าเอาหกพันครับ
ทุนห้าพันห้าเอาหกพันนะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่ชายผมวันนี้เลยนะฮะจะได้ขายไวๆเลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมรัดคิวให้เลยนะครับรัดคิวให้เลยนะฮะลงวันนี้เลยนะครับ พี่ชายผมจะได้มีตังส่งรถนะฮะ
ไม่มีอะไรครับ
อ่ะ
ไม่มีหรอกมีแต่ย่อยไปเลย
เมื่อกี้สแกนบัตรไม่ขึ้นยังไม่ยอมลดราคาเลย
อินโดไม่มีมีมีแต่บี
อะไร
ไอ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 บีหน้าไม่สวย
เนี่ยพี่ออสอย่างเงี้ยเท่าไหร่นะเท่าไหร่หลวงพ่ออะไรนะอย่างเงี้ย
อันนี้เอาแปดพัน
แปดพันนะฮะ
ครับ
อ่านี่ฮะ
นี่
พี่ออสอ่อนนุชนะครับผม
ยอดกรุงไทยแล้วอะไรพี่
นี่
ไอ้กรุงเทพ
กรุงเทพ
นะฮะ ดูกันนะ เอฟ ซี นะฮะผมก็ถามมั่งไม่ถามมั่งอันไหนก็เนี่ยฮะ
เออไม่มีโค้ด สองสี่สี่ ศูนย์สี่เก้า หกแปดเจ็ดหนึ่ง
ไอ้หนาวหนาวมากครับ เอฟ ซี ผมบอกตรงในกล้องผมสั่นเลยเนี่ย เนี่ยนี่ฮะปิดตาเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่พี่ออสเปิด
อันไหน
เนี่ยเปิดแบบไม่ต้องเกรงใจเปิดเลยเดี๋ยว เอฟ ซี ผมซื้อ
เอาสองพัน
อ่าสองพันนะฮะเนี่ยครับ
ไม่มีโค้ดเท่าไหร่
เดี๋ยวผมรัดคิวให้เลยนะครับสำหรับ
พี่ออสไม่มีโค้ดเอาเท่าไหร่
พี่ออสอ่อนนุชนะฮะ
อันนี้เหรอ เอาเก้าพันเน็ตเลย
ไม่ไหวหรอกพี่ไม่มีโค้ดพี่ก็ขายแบบ
เฮ้ย เฮ้ย
โหดร้าย
เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้โหดร้ายเลยนะนี่ซื้อนี่ไม่ได้บวกอะไรนะขายซื้อเอามันขายเอามันเฉยๆนะ
เขาเขาซื้อซื้อมาแพงจริง
ผมซื้อ
ผมก็ซื้อเอามันเมื่อเจ็ดพันได้ไหมพี่
เนี่ย เนี่ยเขาซื้อมาแพงจริงเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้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 
วันนั้นวันนั้นดอยต่อเท่าไหร่
แปดสิบห้า
เนี่ย เออแปดสิบห้าสวยสวยสวย
ก็ขายไม่ได้ อืม
เนี่ยพระชุชิระอินโดจีนปีสองสี่แปดห้านะครับ เอฟ ซี ครับผม
ไปแล้วพี่ออส
อ่ะจานเดียวกลับแล้วเหรอ
ได้ได้สวัสดีสวัสดีกลับแล้วพี่สวัสดีลูก
มานานแล้วเหรอ
ไปธุระต่อ
สวัสดีเออ
มานานแล้วเหรอ
สวัสดีพี่
อ๋อโอเค
เออสวัสดีดี
เจอลูก
มาหาพี่ออสซื้อมาเจ็ดร้อย
เจองานรักแพงพี่ออส
โอ้ ตัวเล็กจะขโมยไฟฉายนะฮะ
ครับสวัสดีครับไปพี่แต่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีเนาะ หวัดดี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 นะหวัดดีนะฮะล่อตับไปแล้วนะฮะ กินตับพี่อ้อมไปเรียบร้อยแล้วนะก็กลับกันได้เรียบร้อยนะฮะ
ย้อนขอบซองนะเดี๋ยวขอซองซอง
เฮ้ย
อ้าว
ใหญ่ๆมีปะ
หนึ่งสองนะฮะ
ซองไม่มีซองใหญ่มันอยู่ในรถ
ราคานี้ไม่ให้ซองอีก ราคานี้ไม่ให้ซองอีก
เออให้ลืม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 
ซื้อก็ดีซื้อก็เต็มยังไม่ให้ซอง
บัตรบัตรอย่าลืมไหมหนูบัตรบัตรบัตรการันตีอย่าลืม บัตรอย่าลืม
นี่ไงอันนี้ใส่บัตรได้นี่ไง
ได้แล้วพอแล้วพอแล้วพี่แค่นี้แหละใส่ครัวพระลั่นนี่เหรอ
จอนเนี่ยเหรียญเงินอย่างเงี้ยเท่าไหร่เนี่ย
เอาสามพันห้าครับ
สามพันห้านะ โอเค สามพันห้าโอเคครับ โหแล้วเนี่ย หูพาร์ทดีๆเยอะเลยอะหน้าใหม่แบบ ช่วงนี้ซื้อของเยอะเลยเนี่ย โหสิงเสริงอย่างเงี้ยสิงเท่าไหร่
อันไหนครับ
สิงอะสิงเท่าไหร่
สิงอันนี้ตัวละหมื่น
ตัวละหมื่นนะฮะนี่ฮะรูปหลวงพ่อสวงเท่าไหร่ครับ
ครับ เพราะซวงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
อ่าแล้วก็อันนี้อะไร
รูปพ่อค้าย
พ่อขายเท่าไหร่ครับ
พ่อขายเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้า พระพุทธชินราชอินโดจีนเอาเท่าไหร่ เอาเท่าเมื่อกี้ที่เขาบอกเขาเนี่ย
อ่ะเอาเก้าพัน
เขา เขาได้ยินแล้วอ่ะน่าอ่าเขาได้ยินแล้วเก้าพันอ่ะหลวงพ่อแดงเท่าไหร่ครับ
อ่าเขาได้ยินแล้วใช่ไหมเก้าพันไป พ่อแดงหนึ่งหมื่นบาท
อ่ะเรียบเรียบพลาสติกกันนะ
อันนี้หนึ่งหมื่น
อ่า อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เอาเก้าพันห้า
เก้าพันห้า
นะครับ
อันนี้ปลอดภัย
อันนี้เอาหมื่นแปด
เหรียญปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ไม่อันตรายนะปลอดภัยนะ
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยมาตรฐานสากล
ผมซื้อทีไรอันตรายทุกทีเลย <laughs> เหรียญปลอดภัยเนี่ย <laughs> ซื้อทีไรแสบบอกอันตรายแสบ เออนี่ฮะ เหรียญปลอดภัยแสบซื้อทีไรโดนทุกทีเลยนี่ฮะ มาดูของย่อยๆพี่ออดกันดีกว่านี่อ่ะ
นี่อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยอย่างอย่าง
อ่ะอย่างงี้อย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยคืออะไรป่ะ
อย่างอันเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยเป็นพระที่เราจะเห็นได้เยอะแยะมากมาย
อ่า อ่านะฮะ
อยุธยา
อยุธยา
เขาเรียกกู่วัดกระชาย
ครับผม
นะครับแล้วองค์เนี้ยผมเพิ่งซื้อมาแล้วผมก็จะฝนเข้ากรอบ
อ่า
ฝนฝนเองอะไรเองเลย
อ๋อเนี่ยฮะฝนฝนแล้วใช่ไหม
อ่า ฝนเข้ากรอบพระมันพระมันน่ารัก
ครับผม อืม
พระน่ารักและเป็นพระที่
มีลงลงรักด้วยลงรักด้วย
ประสบการณ์ลงประสบการณ์ดีมากในเรื่องของอ่าพวกไปเน้นไปทางด้านคงกระพันลูกผู้ชายห้อยกัน
อืมไหนครับป่ะ
นะครับ
นะ
อันนี้พิมพ์ใหญ่
นี่ครับ
ถือว่าพระได้ทรงได้ส่วนฝนให้เข้ากรอบ
เขาเขาเป็นองค์หรือเป็นแผงเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยครับพี่ยศ
อันนี้เอาเจ็ดพัน ครับเดี๋ยวนี้ก็ดูได้นะ
พี่ยศเขาเขาเป็นองค์เดียวๆมาหรือเป็นแผงเป็นแผง
เอ่อพระพวกนี้เป็นพระแผง
อ๋อเขาจัดมา
พระพระแผงนะครับ
เราเรียกว่าขุนแผนเลยได้ไหมขุนแผน
เอ่อ เขาเขาเรียกว่าสิบสิบทัศน์อ่ะมันเป็นสิบทัศน์แผงสิบองค์
อืม
ครับแล้วก็
อืม
มีเลื่อยแบ่งขายอะไรต่างๆอันนี้ดูได้นะ
อืม เนี่ยครับ อย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่ครับพี่ออสครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้เหรอเอาสองพันเจ็ด
ครับ สองพันเจ็ดนะฮะ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยเดี๋ยวทักมาได้พี่ออสมีไลน์เลยอะไรทักกันได้นะได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับ
ไลน์ไลน์เลยอะไร add ได้นะ
ถ้า add เข้ามาในเฟซก็ได้ครับ
ได้ได้ครับผมไม่ส่วนใหญ่เขาจะ
ครับ
add add ไลน์กันเลยพี่ มันจะคุยกันง่ายกว่า
add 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 ไลน์ก็เข้ามาที่เบอร์โทร
อ่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายนะ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้ก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรยังไงพี่
กูวัดเชิงท่าหรือว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าพระแก้บนแต่อันนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าหนึ่งมันได้พิมพ์ประหลาดเป็นพระสนิมแดง
กูวัดเชิงท่า อืม อ่า
เหมาะสำหรับเอาไว้ดูศึกษาพวกพระสนิมแดงดูง่ายๆ
ตะกั่วสนิมแดงอะนะ
อ่า
ว่าตะกั่วสนิมแดง
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นหนึ่งมันเป็นพิมพ์ประหลาดพิมพ์พิเศษสองมันตัน
อืม
อ่าเนี่ยพวกเนี้ยอย่างพวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งโดยทั่วไปพระพวกเนี้ยก้นกวงหมด
อ๋อ เขาบอกว่าพระแก้บนเนี่ยมีทั้งกรุและไม่กรุใช่ไหมพี่ออส มีทั้งลงกรุและไม่ลงกรุใช่ไหม
ก็ ก็ ก็นะ มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่าอะไรบางทีเอาไปวางไว้บางทีก็เอาไปฝังไว้ในกุมีครับแล้วแต่
อืม อันนี้เราสามารถซื้อไปดูเป็นแบบเป็นองค์ครูแบบตะกั่วสนิมแดงพระพวก
อ่าเอาเอาไว้ดูไหม
พระ พระอะไร
ดูรักดูทองดูสนิมแดงพวกท่ากระดานอย่างน้อยตัวนี้มันเป็น
ที่แพงๆได้ไหม อ่า
basic สนิมเนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อยตัวนี้เป็นเป็น
อืม
basic เวลาที่เราจะศึกษาพระพวกนี้ ครับ
อืมครับ
หลายๆคนเนี่ยเก็บพระพวกนี้
ครับ
จอมยุทธบางท่านเนี่ยเก็บพระพวกนี้
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปกดใหม่ก็มี เพราะพระอายุมันถึงมันไม่ใช่ตะกั่วใหม่เป็นตะกั่วเก่าอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม
อ่า
อืมนะฮะ เดี๋ยวนะ เอฟ ซี ครับ นะนี่ฮะแล้วอย่างเงี้ยพี่ออสเปิดองค์เท่าไหร่ครับพี่
อ่าคู่นี้
ครับผม
คู่นี้นะฮะ
อ่าขายเป็นคู่เลยอ่ะ
เอาสามพันหก
สามพันหกนะ
แต่ถ้าองค์เดียวก็ต้องเปิดองค์ละสองพันสอง
อ่าองค์เดียวสองพันสองนะฮะ เอฟ ซี นะฮะนะฮะนี่ฮะใช่นะครับนี่ดูสังกระจาย สังกระจายงี้ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่
ตัวผมเองผมดูเป็นเชียงแสนทำไมผิวถึงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วพระพวกนี้มัน
เอา เหมือนเปียกทองเลยพี่
ผิวมันเป็นสำริด แต่เนี่ย
อืม
ภาษานักเล่นก็คือเอามาปอกผิว ปอกผิวจริงๆแล้วมันก็คือการเอามาขัดเพื่อตกแต่งให้พระสวยงามพระแท้ดูง่าย
อืม อืม ครับ อืม
พระพวกนี้แท้แท้ดูง่ายเพราะพอปอกเนี่ยแล้วพระพวกนี้มันจะทำให้เห็นว่าพระพวกนี้มันแก่ทองคำอ่ามันแก่ก็คล้ายๆกับพระบูชาราชการพวกนี้
อืม ครับ
ที่ก็เอามาปอกผิว
ครับ
ปอกผิวก็คือทำความสะอาดผิวแหละเอามาขัด
อืมครับผม
เอามาปัดให้มันเงา
อืม ครับ อันนี้อ่า
รัตนะ
รัตนะอ่ารัตนะองค์เท่าไหร่ครับพี่อย่างเงี้ย
รัตนะองค์ละพันสามร้อยบาท
องค์ละหนึ่งพันสามร้อยบาทนะฮะสององค์นะครับอ่า
ครับ
เอฟ ซี นะครับผมนี่ฮะของมีหนักมีเบานะครับมีหนักมีเบานะครับสำหรับพระของ พี่ออสอ่อนนุชนะครับผมพี่ใหญ่ใจดีของวงการ
ก็มีหลายอย่างบางทีก็เอามามั่งไม่มีมั่งพระ
นี่ฮะ
เนื้อดินชิ้นผงพระอ่าอะไรดินชิ้นผงพระบูชาต่าง
นี่ฮะ มีด มีดเนี่ยมีดหลวงพ่ออะไรพี่
ๆมีดหลวงหลวงพ่อทบวัดชนแดน
อ๋อนะฮะอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่พี่
มีดหลวงพ่อทบอันนี้เปิดไว้สามพันห้า
สามพันห้านะครับ เอฟ ซี ครับ ทักมาได้ อ่ะ ดูพี่ออสใช้พระอะไรในคอนี่มีอะไรคล้องอะไรไหมพี่
ในคอผม ที่ชอบเลยนะครับที่ผมชอบเลยแล้วไม่ไม่ไม่
อ่า อ่า
ติดตัว
ที่ติดคออยู่ตลอด
ไม่ขาดเนี่ยนั่นก็คือ อ่าหลวงพ่อโสธร
อ๋อนะฮะ
หลวงพ่อโสธร
ครับ
นะครับ อันนี้จะไม่ค่อยเห็นอะไร
ปีไหนนะครับพี่สวยสวย
ปีหนึ่งสองทำจากญี่ปุ่น
สวยมากเลยโอ้โหคลิปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอใกล้ๆหน่อยนะฮะหลวงพ่อโสธรครับปีหนึ่งสองนะฮะ
มีสามสี
ทำจากญี่ปุ่นนะฮะ
เป็นแก้วมีสีแดงสี
อ๋อ
ฟ้าสีเขียว
นะฮะ
มีสามสีแล้วก็มีสามหลวงพ่อ
ครับ
พระพุทธชินราชแล้วก็วัดไร่ขิง
อ๋อ อย่างนี้ราคาเล่นหาเป็นยังไงครับพี่อย่างนี้
ราคาเล่นหายังไม่มาตรฐานแล้วแต่บางคนก็ตีสี่ห้าพันบางคนก็พันกว่าบาทแล้วแต่แต่ถ้าเจอผมจะเดินผมตอนนี้เก็บไว้ประมาณสักยี่สิบอันได้
อืม ครับ โอ้นะฮะแล้วถ้า เอฟ ซี จะมาขอแบ่งสัก สักเหรียญสองเหรียญนี้ได้ไหม
แบ่ง แบ่ง
มีที่เก็บไว้อ่ะ
โสธรก็พอมี
อืม
พอมีครับอันละสองพัน
อ่านี่ฮะพี่ออสแบ่งนะครับผมแล้วเมื่อกี้อะไรเห็นแวบๆนี่อันนี้อะไรนี่อะไร โอ้โห
อันนี้เขี้ยว
ซื้อดีจริงๆเลยนะฮะเนี่ย
อันนี้เขี้ยว
ซื้อดีจริงๆเลย
นี่อ้าวพาชัยไม่หมดเลยอีกอีกอันอีกอันหนึ่ง
อ่าไหนเอาไหนอ้าวผมไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไหนมีอะไรมีอะไร
อีกอันจะเป็นปู่ทวดเม็ดแตง
ครับอ่ะโหนี่ไม่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดพี่อ่าอย่างนี้แหละ
ขาด ขาดไม่ได้ฮะสวยๆเอาไว้ขาย
นี่หลวงปู่ทวดไม่แตงอ่าเห็นหลายคนแล้วนะฮะคล้องหลวงปู่ทวดนะฮะติดคอนะครับ
สวยๆไว้ขาย
นี่ครับปีอะไรครับพี่ชายอย่างเงี้ย
อันนี้ปีศูนย์แปด
ศูนย์แปดนะฮะ
เรามีความเชื่อนะเรามีความเชื่อมีความศรัทธา
ครับ
ว่าถ้ามีท่านอยู่กับตัวเรารู้สึกว่า ใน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 ความคิดส่วนตัวคือรู้สึกเราสบายใจ
อื
ไปไหนเรามั่นใจ
ม หลุดหลุดมือครับโทษที
นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
อ่า นะครับก็ไปกราบท่านบ่อย พระ
หลวงพ่อทบใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อทบพระทบพระชนแดน
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าล็อกเก็ตกสิณไฟ
อืม
อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะปีอ่าหนึ่งหก
ครับ
นะครับเมื่อก่อนมีหลายเม็ดมากหิวๆก็ทยอยขายเหลือเม็ดเดียวแล้ว
<laughs> องค์นี้เรียกเป็นองค์นี่ไม่ใช่ลูกอมพี่
อ่าอ่า
<laughs> พระนี่
เป็นองค์เป็นองค์โอเคโอเคแม่เรียกเป็นเรียกเป็นฮอนขอโทษที
เป็นองค์เนี่ย <laughs> เรียกเป็นฮอนเป็นโซลิตัสเลยนะฮะ <laughs> นะฮะอะไรอย่างงี้อันนี้เขี้ยวอะไรพี่เขี้ยวอะไรเนี่ย
เออเขี้ยวผมไม่ค่อยชำนาญนะเป็นเขี้ยวที่ก็
โอ้โหแต่สวยอลังการมากเลยพี่
มีเขี้ยวเสือเขี้ยวหมูเขี้ยวอะไรอ่ะ เขี้ยวหมีอะไรไม่รู้ผมไม่ค่อยดูแกะ
อืม แล้วก็ เลี่ยมอะไรทอง
ทองลงยาอย่างดี
ทองลงยาทองแท้เลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ทองคำแท้ครับ
ทองแท้เลยนะ
ลงยาอย่างดี
อืมอย่างเงี้ยเปิดเท่าไหร่พี่เปิดไหมเนี่ย
เอาหมื่นสี่
หมื่นสี่นะฮะ
ทองก็ทำมาหมื่นกว่าบาทแล้ว
เอานะฮะ ซื้อแล้วเหมือนได้เปล่าครับ เอฟ ซี ฮะอ่าอ่ะพี่ออสครับผม
ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่ะคุยเรื่องส่วนตัวพี่ออสครับ ยังไม่เคยคุยกันเลยเล่นพามากี่ปีพี่ชาย
จริงๆแล้วดั้งเดิมเริ่มต้นเนี่ยผมทำงานถือว่าเป็นมือซื้อนะก็คือพอ
ครับใช่ใช่
พอเงินเดือนออก
ครับ
รายได้ออกก็มาเดินซื้อเดินอะไรไปทั่ว
ครับ
หลังจากนั้นพอมาเข้าวงการพระเนี่ยผมน่าจะอยู่ตรงนี้มาไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
สามสิบปีนะฮะ
ครับแต่ว่าก็ถือว่า อายุ ที่อยู่ในวงการก็พอใช้ได้เพราะพวกเพื่อนฝูงก็
อืม ครับ
มากมายแต่
ครับ
มุมมองของผมเนี่ยในเรื่องของการศึกษาพระบางคนเนี่ย เก่งกับผมเยอะโอ้เล่นเล่นมาทีหลังเล่นอะไรเล่นเก่งเยอะแต่ในมุมมองผมพอมาอยู่ในอาชีพนี้
อืม ครับ อืม
เรามองมุมแต่เพียงว่า พอได้ซื้อ
ครับ
พอได้ขาย
ครับ
แล้วอันไหนที่เราอยากจะไว้ห้อยเราก็จะศึกษาตรงนั้น
อืมครับผม
แต่ถ้าอันไหนเป็นการซื้อเป็นการขายเป็นการแลกเปลี่ยนก็ซื้อมาขายไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าพระของผมเนี่ยมันก็ มันมันมันก็มีทั้ง อย่างพระทาง
ครับ
พระทางพระเอาไว้แลกของพระไว้แลกเปลี่ยน
ครับ อ่า
แล้วก็พระแท้
ครับ
ครับ
มีทุกแบบนะฮะพี่ออสครับ ช็อตเด็ดเลยอ่ะในชีวิตเนี้ย เคยฟลุกอะไรท่วมอะไรมากที่สุดอ่ะพี่
ท่วมท่วม
ช็อตเด็ดเลยอ่ะพี่ซื้อถูกขายแพงอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เนี่ย
ก็ยัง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 ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา
เนี่ย
เอ่ออย่างช็อต เป็นการวันนั้นไปก็ไปซื้อพระในบ้านมา ก็ซื้ออยู่ประมาณสามหมื่น
อ่ะ
ซื้อประมาณสามหมื่นก็
มีกี่ชิ้นอ่ะพี่สามหมื่นเนี่ย
หลายชิ้นอยู่
หลายชิ้นแล้วก็เหมามาสามหมื่น
เออ
อ่า
ก็ขายไปสี่แสนกว่า
ขายไปสี่แสนนะฮะ
ก็ก็ก็
พอจะจำได้มันมีอะไรมั่งอะพี่ในเป๋าสามหมื่นอะไรว่าหลักๆเลยอะ
ถือถือ พ่อปานอินโดจีน
อ่าหลวงพ่อปานอิน้โดจีน
ไอ ไอ้พวกเหรียญปลอดภัยเหรียญอะไรพวกเนี้ย
เหรียญปลอดภัยอ่าหลวหลวงพ่ออ่าสว่างอะนะ
ใช่บล็อกแรกยาขัดสีดำยังอยู่เลยแต่นั้นก็คืออยู่ในช่วงของตอนที่เปิดร้าน
อื มครับผม ครับ
ตอนนั้นเปิดร้านก็ได้
อ๋อนะฮะ
เข้าไปซื้อตามบ้านซื้อตามอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
แต่ก็อย่างอย่างที่บอกนะครับว่า คนเล่นพระมันเหมือนนักมวย
ครับ
มันไม่ได้ต่อยชนะอย่างเดียวหรอกแพ้ก็บ่อย
อืม อ๋อนะฮะ
แต่เมื่อแพ้แล้วต้องจำ
ครับผม
คำว่าแพ้ก็คือ เมื่อโดนเก๊เก๊ก็ต้องจำ
อ่าเอาแล้วถามต่อเลยกันโดนเคเนี่ยอะไรหนักสุดอะพี่ออส
ว่า
โดนหนักสุดเท่าไหร่อะพี่
โดนเก๊หนักสุดเหรอก็
อืม
ไม่ถึงแสนนะ
ไม่ถึงแสน
ครับ
เป็นหลวงพ่ออะไรพอจะจำได้ไหมพี่
โอ้เยอะเยอะเยอะ
<laughs>
แล้วอะไรกันแล้วแต่ถ้าเกิดว่าถ้าอยู่อยู่ในในโหมดของความโลภ
อืม
ตัวนั้นแหละ
โดนเลยนะฮะ
เรียบร้อยครับ
ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีเลย
ถูกต้องบางคนก็บอกว่าเล่นพระเนี่ย
นะฮะ
เขาบอกว่าเล่นยากไหม
อืม
จริงๆแล้วผมในมุมมองผมนะผมว่าไม่ยาก
ครับ
ขอเพียงแต่ว่าตั้งใจศึกษาที่จะเรียนรู้จริงๆ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ที่โดนเก๊เนี่ยอย่างผมเองที่โดนเก๊
ครับ
คือ เวลาซื้อส่วนใหญ่มันจะเป็นผมใช้จินตนาการซื้อ คำว่าจินตนาการก็คือเราไม่เคยเห็นตัวจริง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอไม่เห็นตัวจริงเนี่ยมันน่าจะใช่เว้ยเหรียญมันปั๊มเว้ยเส้นกระแทกมีเว้ยตัดก็เป็นแบบนี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้จินตนาการแต่ตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเราเคยได้เนี่ย
อืม ครับ
มันจะจำ
ครับ
ครับมันมันมันจะจำเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เล่นพระไม่ยากขอเพียงต้องศึกษาอย่างจริงจัง
แล้วไอ้ช็อตแบบ ตกควายขายหลุดอะไรเงี้ยพี่ออส
โอ้
มีไหม
ผม
ที่แบบจำเลยครับพี่ชาย
ชีวิตผมครบรถ
<laughs> ครบรถ
อย่าไปเอ่ย
<laughs>
มีพระองค์หนึ่งวันนั้นเนี่ยผมผมทำโต๊ะอยู่แล้วก็ ผมเป็นคนดื่มใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยผมดื่มปัจจุบันนี้ก็พยายามจะห่างๆมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปเหมาพระมาชุดหนึ่ง
ครับ
ก็มีพระองค์หนึ่งเนี่ย ผมเปิดแต่เช้าเลยผมผมเปิดไปหนึ่งพันบาท
ครับ ครับโอ้โห
อ่าผมเปิดเลยหนึ่งพันบาท
อ่า
น้องก็กำประมาณครึ่งชั่วโมง
<laughs>
ไอ้ผมซื้อมาเจ็ดร้อยใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกน้องเอาไปแปดร้อยพี่ประกันแท้ให้
โอ้โหนะฮะแปดร้อยประกันแท้ด้วย
ไอ้ น้องมันกำอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
แล้วก็ซื้อ
<laughs> จำเป็นชั่วโมงเลยนะพี่
นี่เขาให้ตั้งเยอะแล้วยังน้องมันยังไม่ขายเลยเพราะจริงๆผมว่าพระองค์นั้นน่ะผมว่าน่าจะขี้หมูขี้หมาก็อาจจะมีสี่ห้าหมื่น
ตอนนี้ก็ให้เท่าไหร่ โอ้โห
แต่ ผมขายแปดร้อยแล้วผมประกันแท้
<laughs> อ่า
จริงๆโดยความเป็นจริงก็คือ เราไม่รู้ไม่เคยเห็น
เราดูว่าเป็นพระแท้แต่เราไม่รู้ว่าพระอะไรเล่นหากันเท่าไหร่อะไรยังไง
เรารู้ รู้ชื่อพระผมรู้ชื่อพระเลยืแต่ผมไม่รู้ว่าไอเนี่ยคือรุ่นแรก
อ ม พอจะบอกได้ไหมเป็นหลวงพ่ออะไรนะพี่
ไม่บอก
บอกไม่ได้นะ
ไม่ได้อายเขา
มันมันจะ <laughs> อายอะไรคนเยอะแยะพี่
เออเขารู้กันหมดเขาลือกันหมด
<laughs>
ตกไปเป็นเรื่องธรรมชาติ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดนานยังอะพี่
อะไรครับ หลายปีแล้วอันนี้พันเจ็ดซื้อพันเจ็ดซื้อลายมา
อ๋อเหรอ ฮะ นะฮะ แล้วก็เร็วๆนะฮะรายการฮะถ่ายไปด้วยคุยกันไปด้วยโอ้โหสุดยอดนะฮะก็วันนี้อ่ะใช่ฮะ
สวยดี เฮเฮฮาฮา แบบสบายสบาย
ได้ความสนุกสนานนะเจอพี่ใหญ่นะฮะพี่ออสตอนนู้นได้ความสนุกสนานทุกครั้งนะครับผม
ครับ
นะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะฮะเนี่ยพระของพี่ออสนะครับผมนะฮะ
แบ่งกันได้สอบถามได้
เนี่ยแบ่งนะแบ่งได้นะฮะนี่ฮะของเรียกว่า นี่ฮะหลากหลายนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยเหรียญท้าวงท้าวเวสนะครับเนี่ยสวยนะฮะ นะฮะเหรียญดีพิธีดีด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับผม นะฮะ นะฮะ เอฟ ซี ก็มาดูนะเนี่ยผมตั้งกล้องนะครับนิ่งๆเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นบางส่วนบางส่วนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรถพระบูชาพระอะไรต่ออะไร
ครับผมอ่าหลักๆพระบูชงบูชามีอีกนะครับ
ซื้อกันหมดซื้อกันหมดซื้อกันหมด
อ่าพี่ออสสุดท้ายขอเบอร์โทรพี่ชายเบอร์โทร
เบอร์โทร
ครับผม
เอ่อศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สามศูนย์ห้าแปด
สามศูนย์ห้าแปดขอย้ำอีกครั้งพี่
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สามศูนย์ห้าแปด
สามศูนย์ห้าแปดนะครับนี่ฮะพี่ออสอ่อนนุชคือเบอร์นี้สามารถ
ครับ
add ไลน์ได้เลยไหมพี่ชาย
ได้ได้เลยครับได้เลย
ได้เลยนะฮะแล้วก็ Facebook ก็เป็นภาษาไทยเลยออสอ่อนนุช
ออสอ่อนนุช
อ่า
ใส่เสื้อยืดสีขาวยืนกอดอกอยู่
อ่านะฮะเท่เลยหล่อเลยเดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์นะฮะแล้วก็มาวางไว้นะครับผมวันนี้นะครับตั๋วเซียน
ครับ
Channel นะฮะโดยผมแสบประจิตนะครับกราบขอบคุณพี่ชายใจดีครับพี่ออสครับขอให้เฮงรวยครับพี่ชายครับ
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ดมยาเลยนะฮะแย่นะฮะ <laughs>